ขอพรแม่นะคะ
ก่อนเดินทางกลับ
ขอให้ลูกกาญจนาวดีสังกาศจงคนผู้มีความร่ำรวยสมกับชื่อ took zaa มหาเศรษฐีขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ถูกรางวัลใหญ่30 ล้าน ได้เป็นที่รักใคร่ของ ผู้ร่วมงานเจ้าไอหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาทำอะไรขอจงสำเร็จสำเร็จร่ำรวยตลอดไปและตลอดกาลนะคะ
ค่ะแม่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ตุ๊กกับเติบนานๆนะคะกราบแม่นะคะ
ค่ะ
กราบแม่นะคะ รักแม่นะคะ อืม อาเตอ
ต่อไปก็คิวเติบ
แต่ไม่มานั่งทางนี้เหรอเอาเติบ
เติบก็จะมาส่งน้ำแม
เซ็ตตีน่ ให้แม่
โอ้ยแม่แข็งแรง
<laughs>
อยู่เป็นลมโพลมไส้แต่ก็ตุกไปโดนๆเด้อโอ้ยมือไปถึงยังไงเนี่ย คือคักแท
ขอให้บักลาลูกชายของแม่เจริญเจริญละเด้อ
้ เอาล่างตีนน้ำ
ดูแลแม่ไปตลอด
โอ
เออ้ พูด
ตีนก็ดำดีขนาดเลย
เดี๋ยว ปลื้ม
เอาอีก เออ
ตีนดำ
เอาใส่ปลา เออ
ตีนดำดีขนาด
ปลานั้น บ่แม่นไปลูกนี่นี่ โชคกับมาเรียกแต่ละนิ้วให้แม่ยักแน่นอนอยู่
ตีนน่ะบาดเจ้าเหรอบอ
เท่าแล้วก็ว่า
เอาตุก
อ่ะ
โอ้เจริญเจริญมาแล้ว
ตุกพี่สาวที่แสนดีเจ้าแม่กวนอิมของฉันประทานทรัพย์ให้ฉันเรื่อยๆเลย
เย็นมากเลย
โอ้ย
อ้วนมึงเอาทิชชู่มาให้แม่นั่นน่ะ
ขอให้เธอร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
นี่แหละล่ะ เนี่ยปลื้ม
ด้วยนะชาริตินะชาริตินะชาริต
กูอยากิได้คำนี้นะว่าเจ้ากูอยากได้คำนี้นะว่าเจ้าหลาน
เติบ เจริญรุ่งเรืองน
ขอให้ร่ำรวยเป็นมหา
สวยงาม
ะอายุยืนยาวอยู่เป็นที่พึ่งของพี่
เศรษฐีเนี่ยล่ะ หักบักหลายอีหลาเด้อ
ไปนานๆนะ เต
ปวดิ
บ
ผมงามเนาะผมดำใช่ไหมเบิ่งอ่ะ ขึ้นพร้อม
โอ้ยหอดมือกันเลยเมื่อกันแล้ว
อ่ะเอาเยอะหน่อย
ตอนนั้นว่าสิได้หลายเนาะตั้งเป็นเก้ามือกูนับเบิ่งแล้ว
เก้ามือ10 มือ
เออ
มายืเห็นมาได้กระเด้งกระเด้งแม่อยู่
บัดฮอดดอกอยู่บัดเมื่อ
เรียกมาแล้วอยู่สร้างน้ำนางลิ้นกวนเฮ็ด
เออ <laughs>
ซับเมดคือว่าหรอวะ
เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้มันดีแล้วล่ะลูกหล่ะเฮือนเฮาผัวเฮาพังกับมันไม่หันละไปส่วนไว้
เห็น
บุญหลายว่า กูพอใจหลายเดียวนี่ <laughs> ที่นี่นี่แหละว่าล่ะเออมันสิพังมันสิได้ไปมันก็ถือว่า3,000มันบ่แพงเลยเออ
นี่เลย
ได้ทีวี
เออ
ของฝากสงกรานต์ก็คือ
แม่ก็สิทันข่าวชีวิตก็สิได้เออเออนั่นล่ะ
ทีวี อะโคเลติกจากลาซาด้ามูลค่า
เออ
สถานการณ์
เออ
3,000 บา
เศรษฐกิจ ของในระดับประเทศและระดับ
ทนี่เลย
ดีหลายคิดได้ยังไงวะยังซื้อเนาะ
พื้นที่เองก็ยังไม่ฟื้นตัว นั้นก็จะเป็นปัญหาขององค์กรท้องถิ่น
เติบไง
แต่
เอาไว้เป็น
ในเรื่อง
ว่า
สมาร์ททีวีนะหรือ Android TV
แต่ถ้าดูอย่างสวีเดนเนี่ย
สามารถดู
เขารู้เลยว่าเขาทำงานเขาเสีย
ข้อมูลจาก
เออ
ภาษี
อินเทอร์เน็ตได้ง่ายแล้วลูกมา
บั้นปลายชีวิตเขาจะรู้เลยว่าเงินที่เขาเสียภาษี
ก็จะได้ฉายให้ดูว่า
เออ
ลูกไปทำอะไรมาบ้าง
เขาสามารถวางแผนได้เขาไม่ต้อง
เออ แมน
ตุ๊กปิด
นอกจากวัยทำงานของเขาไม่ต้องไม่ดิ้นรนว่า
ค่ะ ก็สงกรานต์นี้ค่ะก็มีความสุขกับครอบครัวก็ขอให้ทุกคนโชคดี
เออ ฉันจะต้องทำงานเลี้ยงลูก
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ฉันต้องทำงานเผื่อให้หลานฉัน
แม่สวัสดี
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันที่
มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่มีเงินมีงานก็จะทำงานเผื่อ
เขาเรียกว่า
พอพูดถึงสังคมผู้สูงอายุ
วันที่ 15 เป็นวัน
เขาไม่ได้มองลงไปลึกว่าเขา
เนาวันอย่างสังขารล่องอะ
วันพญาวัน
แต่เขามองแค่ว่า
วันพญาวันแม่
ที่
งั้นก็หาพื้นที่หากิจกรรมให้ผู้สูงอายุ
เป็นปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีใหม่ไทยได้ตลอดไปนะคะโชคดีทุกคนค่ะ
ผ่อนคลาย ผู้สูงอายุเครียดพาไปออกกำลังกายหรืออะไรแบบเนี้ยคือ มุมความคิดเขาไม่ได้คิด ว่า